พวกท่านทั้งหลายแต่มากราบคารวะหลวงพ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่าน ตะวันนะ ได้มากราบหลวงพ่อเป็นครั้งที่สามครั้งนี้นะ หลวงพ่อมาครั้งก่อนๆหลวงพ่อก็ ใช้ เล่ห์เหลี่ยม ในการ แสดงความให้เป็นตั้งใจให้รอบคอบ แต่บัดนี้เป็นครั้งที่สามหลวงพ่อ รับ รับในคารวะ ในการประมาทพลาดพลั้งสิ่งไหนที่ทำที่ไม่ถูกต้องที่ไม่เป็นธรรมที่ผ่านมา ก็หลวงพ่อให้อโหสิกรรมให้กับพวกเรา ทุกท่าน และก็ขอให้พวกเราทุกท่าน ให้เป็นผู้ตั้งใจเป็นผู้มุ่งมั่น ในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามในหลักของพุทธศาสนา หลวงพ่อเองก็เป็นพระ ผู้เฒ่าผู้แก่ไปแล้วนะก็มอบหมายมอบหวังให้กับพวกท่านทั้งหลายนั่นแหละจะเป็นผู้ดำรงทรงศาสนา ต่อไปภายภาคหน้าเป็นการสืบทอด แปลว่าการส่งไม้ ให้กันไปเรื่อยๆแต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเรา ถึงจะไปรับไม้หรือก็ตามแล้วก็อยู่ในหลักพระธรรมวินัย อยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอันดีงาม ถ้าหากว่าพวกเราอยู่ในกรอบแล้วถึงจะอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดอยู่ยาวนานขนาดไหน พวกเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขเพราะอยู่ในกรอบ ในร่มเงาของ พระธรรมคำสอนของพุทธะถ้าเราออกนอกลู่นอกทางไปแล้วพวกเราจะ มีการตำหนิเรียกว่าเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นในตัวของเราเป็นอันดับแรกนะ แล้วสรุปแล้วก็คือหลวงพ่อยินดีให้อโหสิกรรม ที่ผ่านๆมาพวกเราได้ประมาทพลาดพลั้งหลวงพ่อด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อยินดีอโหสิกรรมให้กับพวกเราทุกท่านทุกท่าน และขอให้พวกเราทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใด อยู่ในกรอบศีลธรรมก็ขอให้สมหวังทางปรารถนา ดวงตาเห็นธรรม ในที่สุดทุกๆท่านอาหังขมามิตุมเหหิปิเมขมามิตับบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจัปุเบปมัชชิตวา ปัสสะโสนปมัสสติโสมังโลกังปภาเสติทัพพามุตโตจันทิมา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลัง
ได้ก็ต้องอาศัย ผู้นำนะสำคัญนะ อืมถ้าผู้นำ ไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกต้อง แต่หลวง พ่อเนี่ยก็ ก็มียินได้ยินอยู่ หลวง หลวงตาสิ้นคิด พระตะวัน พระพระตายพระสายเขา ฮะ ผู้บาอย่างผู้บา ผู้บาชายไป ได้มากกว่าเลย อ๋อ นี่แหละถึงอย่างไรก็ ให้พวกเข้าเนี่ยนะลูกหลานทุกองค์เนี่ยแหละนะ พาลูกพาหลานทุกองค์นะ จะเป็นผู้ดำรงทรงศาสนาต่อไปภายภาคหน้า แต่สำหรับหลวงพ่อเนี่ยอายุแปดสิบปีแล้วปีเนี่ย มีแต่มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวา สิไปจังไรเท่านั้นแหละ เมื่อกี้ปีไพ่ภาคหน้าเนี่ยนะ แต่ว่าถึงยังไงพวกเข้า ถึงอย่างไรใครอยู่ในกรอบ ในหลักพระธรรมวินัย อยู่ในโอวาทธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮา นี่แหละ ผมเองหลวงพ่อเอง ถึงผมพอจะสร้าง พิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานก็ดีหรือว่า พิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวก็ดี หลวงพ่อเองไม่ได้สร้างตั้งแต่ พระเจดีย์นะพระเจดีย์คือชื่อส่วนหนึ่ง แต่หลวงพ่อในสร้างหลักธรรมคำสอนของหลวงตา ในตู้พระไตรปิฎกตู้นั้น ตู้เล็กนะ เป็นธรรมคำสอนของหลวงตาทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสิบหกเล่ม ตั้งแต่หลวงตาเทศนาตั้งแต่ปีศูนย์สี่ หลวงพ่อจะรวบรวบรวบรวมหมดแล้วก็ทำมาลิขิตของเพิ่นหลวงพ่อก็ พยายามรวบรวมว่าแม่นที่สั่งแต่เจดีย์นะ หลวงพ่อสั่งทำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในยุคนี้สมัยนี้ หลวงพ่อก็มั่นใจว่าหลวงตามหาบัวเนี่ย เป็นมหาด้วย และก็ปฏิบัติ ในแนวแนวแนวแถวสายหลวงปู่มั่นด้วย แล้วก็ เป็นแนวแถวของเพิ่น หลวงพ่อเองก็มั่นใจว่า เป็นแนวแถวแนวแถว สำหรับให้ลูกให้หลานให้ได้ ได้ เดินตามแนวปฏิปทาของเพิ่น เพราะนั้นหลวงพ่อจะมีหนังสือถ้าว่าพระ หลวงตาสิ้นคิดก็ดีหรือท่านตะวันก็ดีถ้าต้องการ หลวงพ่อก็ยินดีนะให้ หนังสือหลวงตามหาบัวชุดหนึ่งเลย เป็นตู้เลยเป็นตู้นี่ ตู้ อยู่ทางข้างใน แต่ว่า ก่อนก่อนที่ออกไปก็ต้อง กรอก ใบสมัคร ก็ว่าใบสมัครคำนี้ครับบอแมนคือผมหลวงพ่อเอง มักใหญ่ไฟสูงตรงการยศถาบรรดาศักดิ์ยังบอแมน เพียงแต่หูจากว่าหนังสือชุดนี้ตกไปใส่แน่ คือจะได้ให้ได้ข้อมูลเท่านั้นแหละให้เก็บข้อมูลไว้ว่าหนังสือชุดนี้ตกไปใส่แน่ พอหลวงพ่อทำมาประมาณสามร้อยชุด อันดับแรกเขาก็บอกว่าพ่อหลวงตามหาบัวเนี่ยมรณภาพ